ดูดบุหรี่แป๊บ ดูดบุหรี่แป๊บเดี๋ยวกดโทรศัพท์รอแป๊บนึง มองซ้ายมองดีๆไว้
เออมองซ้ายนี่ก็มองซ้าย
มองดีๆไว้ มองซ้ายไว้มองซ้ายไว้
มองซ้ายมองซ้าย
มองซ้ายไว้
มองซ้าย
ดีๆมองซ้ายไว้ดูในกระจกมองซ้าย
มองซ้าย ไอ้เหี้ยชะโงก ไอ้เหี้ยชะโงกดูเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย รีบชะโงกดูเลย มองซ้ายอยู่ดีๆเหี้ยชะโงกเลยไอ้เหี้ยรถหยุด
อะไรวะ ไอ้เหี้ย มานั่งย้อนดูแม่งก็ตลกจริงๆ
ไอ้ เหี้ยชะโงก โอ้
โอ้ย อุตส่าห์เกาะจะทนแล้วต่อไปต่อ